หรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวนี้ ดิฉันขออนุญาตแนะนำสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าค่ะ ทางด้านของดรจรัญมากน้อยนะคะ หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าในพระราชดำริค่ะ ก็ได้กล่าวว่าในปีนี้นะคะสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าค่ะ ก็ได้ร่วมกับอำเภอชาติตระการนะคะททท.สำนักงานพิษณุโลกค่ะ เปิดเทศกาลห่มหมอกกอดหนาวดูดาวบนภูนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะ ใครที่ไปสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าในช่วงนี้จะได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ดอกไม้นานาชนิดสำหรับใครที่อยากทราบว่าบรรยากาศล่าสุดที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าขณะนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรในช่วงสรรหามาเล่าคุณผู้ชมจะได้ทราบกันนะคะ และที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เราก็มีเบอร์ของสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้ามาบอกคุณผู้ชมกันนะคะ จดพร้อมกันคุณผู้ชม 081-287-4994 ค่ะ 081-287-4994 นะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงสรรหามาเล่านะคะ ท่านดรจรัญจะมาพูดคุยในรายการสดๆกับเราสองคนค่ะ
เรียกว่าฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ต้องวางแผนไปเที่ยวกันแล้ว เพราะว่ามีวันหยุดยาวมากเลยทีเดียวค่ะเดือนธันวาคม
ใช่แล้วนะคะ ไทยเที่ยวไทยค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ